ฟังมาบอกให้เห็นความสำคัญมาบอกถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซึ่งฟังแล้วเนี่ย ก็ฮึกเหิมนะครับในความเป็นไทยในผมเองผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่รู้อะไรตั้งเยอะตั้งแยะ วันนี้ยังคงต่อเนื่องนะครับวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจและประเด็นที่ เราควรจะต้องรู้ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่อง พิพิธภัณฑ์ ธงชาติไทยเรามาดูซิว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เกิดขึ้นมายังไงเกิดเพราะอะไรมีอะไรบ้างและเป้าหมายในอนาคตของพิพิธภัณฑ์นี้จะเดินไปตรงไหนนะครับกับแขกรับเชิญท่านเดิมนะครับคุณพฤฒิพล ประชุมผลผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยสวัสดีครับคุณพฤฒิพลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับ
ยินดีครับ
จริงๆไม่เคยจัดรายการที่มีความต่อเนื่องขนาดนี้เลย
ครับ
แต่ถามว่าต้องทำเพราะว่า ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในทัศนะผมเนี่ยและผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากทราบอยากรู้เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นความเป็นมาของธงชาติแล้ว
ครับ ประวัติธงชาติไทย
ทบทวนใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มที่รัชกาลที่ 1เป็นวงจักรนะครับ
รัชกาลที่ 1 เป็นวงจักรครับ
มาเปลี่ยนแปลงรัชกาลที่2มีช้างเผือก
ก็ได้ช้างเผือกมา3ช้างนะครับพระองค์ท่านก็นำช้างเผือกวางกลางวงจักรอีกทีหนึ่ง
3ช้าง วงจักรอีกที
ครับ
นะครับจนมาถึงรัชกาลที่ 4 ใช่ไหมครับ
ที่รัชกาลที่ 4นะครับพระองค์ท่านทรงเห็นว่าราษฎรเนี่ยยังไม่มีธงใช้อย่างเป็นทางการ
ครับ
แล้วก็ประกอบกับธงแดงเกลี้ยงที่ประชาชนใช้ทั่วไปเนี่ยซ้ำกับประเทศอื่นยากต่อการแยกแยะ
ครับ
ก็เลยเอาวงจักรซึ่งเป็นพระนามแห่งราชวงศ์ออกเหลือแต่ช้างเผือกเป็นที่มาของธงที่ราษฎรใช้ได้
ครับ ครับ ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วจนมารัชกาลที่6นะฮะ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่ง
แปลงหนึ่ง
ครับเพราะว่ามีการประดับธงช้างกับหัว
นะครับ ครับ
นะครับพระองค์ท่านก็มองว่าทรงตระหนักแล้วว่าถ้าเกิดมีการกลับหัวประดับธงช้างกับหัวนี้ก็ต้องมีการประดับธงช้างกับหัวอีกจึงออกมาเป็นลักษณะคือรูปแบบธงที่เป็นแถบสีหรือว่าสตริปครั้งแรก
นะฮะที่เป็นไอ้นี่แดงขาวเนี่ย
แดงขาวผ้าริ้ว
ที่คุณจะกลับยังไงก็ตามมันไม่มีอะไรที่
ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว
มันก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ นะครับ
แล้วเราก็รัชกาลที่6ท่านก็ ทรง ให้
เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
เป็นธงไตรรงค์
ใช่เนื่องจากการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1 ในปี
ครับ
2460 นะครับแล้วก็ทรงพระราชนิพนธ์เครื่องหมายแห่งไตรรงค์เพื่อให้ความหมายบนแถบสีอย่างที่เราเข้าใจคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
คุณผู้ชมครับที่คุยมานะครับได้เห็นนะครับคุณพุทธิพลนี่ไม่ใช่ว่ามีความรู้อย่างเดียวนะครับยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับธงชาติให้กับสำนักนายกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือต้อง เท้าความไปนิดนึงนะครับในส่วนของมีในสำนักนายกเนี่ยเคยมีการจัดโครงการเรียกว่าธงไตรรงค์ธำรงไทย
ครับ
เพื่อให้คนไทยเนี่ยใช้ธงชาติอย่างถูกต้องแล้วก็เข้าใจความเป็นมาของธงชาติอย่างถูกต้องจึงเป็นหนังสือเล่มนี้ครับเราเรียกว่าคู่มือนะครับธงไตรรงค์ธำรงไทยนะครับซึ่งเล่มนี้เนี่ยผมมีส่วนในการที่จะเรียบเรียงนะเขียนแล้วก็ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับความเป็นมาของธงชาติไทย
มีคนสมมตินักเรียนนักศิษย์นักศึกษาจะหา มีไหมฮะเนี่ย
จริงๆแล้วจะต้องบอกว่าทางสำนัก
ได้ข่าวว่าพิมพ์มาหมดพิมพ์มาหมด
พิมพ์มาไม่พอนะแต่ว่าด้วยความที่ผมเนี่ยตระหนักถึงเรื่องที่ว่า
ฮะ
ธงชาติเป็นของคนไทยทุกคน
อืม
ผมก็เลยนำ PDF นะขอทางสำนักนายกเลยแล้วก็เผยแพร่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย
อ๋อ อ๋อ เอาไปโหลดเอาเลย
ไปโหลดเลยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ต่อให้ทางสำนักนายกเคยพิมพ์มาหมื่นสองหมื่นเล่มไม่พอโหลดไปเลยครับเป็นล้านครั้งก็ไม่เป็นไร
อ๋ อ อืม อืมอืม อืม อืมถ้าอาจารย์อยากไปโหลดให้นักเรียนเรื่องธงชาติก็เข้าไปในเว็บไซต์
ครับ ครับ
www.thaiflex.org
ได้เลยใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ก็จะมีให้โหลด PDF ก็โหลดออกมาเลย
โหลดมาได้เลย
นะฮะเป็นไปให้ความรู้นักเรียนนิสิตนักศึกษา
ครับ
พอพูดอย่างนี้นะครับเราคุยกันมา2 สัปดาห์ ผมทราบว่าจุดเริ่มต้นของคุณพุทธิพลเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นไปเห็นธงชาติ
ครับถูกต้อง
ในเมืองนอก
ใช่
นะเป็นสิ่งเดียวที่บ่งบอกความเป็นไทยอยู่ณต่างแดนและซื้อกลับมา
ถูกต้อง ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ครับ
แล้วเป็นที่มาที่พ่ออุตส่าห์ส่งไปเรียนเมืองนอกอะ
ครับและในที่สุดก็ไม่ได้มาทำธุรกิจอะไรหรอกนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในที่สุดเหมือนกับชะตาชีวิตเนี่ย
แล้วกลับ
เรารักความเป็นธงชาติเราเห็นความสำคัญเราเห็นบ้านเราอยู่ในธงชาติเนี่ยกลับมาเนี่ยความฝันของผมคือผมจะเอาความเป็นธงชาติเนี่ยให้คนไทยรู้ว่า
อืม
ตราบใดที่คุณยังอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคุณยังไม่รู้สึก แต่ตราบใดที่คุณไม่มีชาติไปอยู่เมืองนอกคุณจะรู้สึกทันทีว่า แต่คนไทยไม่รู้เรื่องธงชาติเลย นะครับอันนี้ผมพูดได้จริงๆเพราะว่า ให้พี่ลองเดินออกไปจากตรงนี้นะครับจากสตูดิโอเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยถามว่าธงชาติใครออกแบบ ผมเชื่อครับเดินไปจนถึงบ้านยังไม่มีใครรู้เลยถามว่าธงชาติเนี่ยสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ นะสีน้ำเงินมาได้อย่างไร origin นะครับไม่ใช่ meaning ไม่ใช่ว่าหมายถึงอะไรมาได้ยังไงทำไมสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นสีเหลืองไม่เป็นสีเขียวทำไมต้องเป็นสีน้ำเงินขาบอย่างนี้ตอบไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ เราตระหนักว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมตระหนักว่ามันจะต้องมีการแก้ไข
นั่นหมายความว่าหลังจากที่มันเป็นแรงขับเป็นแรงบันดาลใจ คือสิ่งที่คุณพุทธิพลพูดนะครับแล้วผมฟังเนี่ยมันสะท้อนถึงตัวผมเองด้วยเหมือนกันว่า บางทีเรามีธงชาติมันแค่เป็นความเคยชินความคุ้นเคย
ใช่ครับ
ชนะ ก็ชูไป
ครับ
ก็ไม่รู้อะเนี่ยชูไปก็มันใช่ไหม
อ่า ใช่
มันเขาเรียก ไม่ได้อินไป
ไม่ได้อิน
กับสิ่งที่มันใช่ไหมฮะ
คือส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเพราะฉะนั้น
อืม
ความเป็นเอกราชเนี่ยจึงมีความสำคัญ ที่เรามองเห็นเนี่ยน้อยมาสำหรับรุ่นต่อรุ่น นะครับสำหรับบางประเทศที่เพิ่งได้รับเอกราชเนี่ยนะครับเขาจะมีความภูมิใจในความเป็นชาติเขามากเพราะเขาเคยสูญเสีย
อืม อืม
แต่กับคนไทยยังไม่เคยสูญเสียเพราะฉะนั้นจึงไม่เข้าใจว่าเราดำรงความเป็นเอกราชนั้นสำคัญแค่ไหน
เด็กรุ่นใหม่ยิ่งหนักเลยเหมือนกับเราไม่เคยยากจนไม่เคยอดอยาก
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเราไม่รู้เราว่าความยากความอดเนี่ย
มันคืออะไร
เรา เราฟุ่มเฟือยเรามีเยอะ
ใช่ถูกต้อง
จนเรา จึงเป็นที่มาของ
พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย
อืม
นะครับ
เล่าให้ฟังสิครับมันยังไงมันมี
คราวนี้พอตั้งชื่อเขาว่าพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยคนก็สงสัยผมอีกว่า เขาคงเอาธงเก่าๆมั้งที่เขาประดับตามถนนแล้วมาเก็บมาเป็นโกดังเลย
อืม
นะครับด้วยความเข้าใจอย่างนั้นก็เป็นความเข้าใจผิด
อ๋อหรือว่าจะเห็นธงนี้50 ปีธงนี้30ปี
<laughs> ใช่
อ่าฮะครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยในนั้นนะครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์ง่ายๆเลยประกอบไปด้วยพระราชบัญญัติธงทุกฉบับอยู่ในนั้น ผมมีครบหมดเลย
อืม
นะครับ
อืม
ธงไตรรงค์นะครับที่พิมพ์คำว่าสยามก็อยู่ในนั้น
อืม
ถามว่าเอ๊ะแล้ว
พิมพ์คำว่าสยามหมายความว่า พิมพ์ตัวหนังสือลงไป
พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเลยที่หัวธงว่าสยามคือต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่า
โอ้ อืม
ธงไตรรงค์เนี่ยเริ่มใช้ในปีพ.ศ. 2460 แต่สยามเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นไทยเนี่ยตามนโยบายของจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยปี 2482 ตามนโยบายรัฐนิยม เพราะฉะนั้นธงผืนดังกล่าวจึงเป็นธงที่อยู่ในช่วง 2460 จนถึง 2482 ใช่
82
มีอย่างนี้ครับพี่คนไทยหลายคนสับสนมาก
ช่วงสงครามเราก็ใช้คำว่าสยามเลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับใช่
สงครามโลกสงครามอะไรนะอืม
มีหลายคนสับสนว่า เราเปลี่ยนชื่อประเทศพร้อมธงชาติแน่เลย
อืม
เราเปลี่ยนการปกครองพร้อมกับชื่อประเทศแน่เลย
อืม
เป็นเพราะความล้มเหลวทางการศึกษาที่เราแยกแยะไม่ออกว่าการเปลี่ยนชื่อประเทศการเริ่มใช้ธงไตรรงค์ธงชาติไทยแล้วการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม อืม
ธงไตรรงค์เนี่ยเราเริ่มใช้ 2460 นะครับการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
2475 แล้วการเปลี่ยนชื่อประเทศเนี่ยตามนโยบายรัฐนิยมฉบับที่1เนี่ยอยู่ที่
อืม
2482
หลังจาก หลังจาก2475ด้วยซ้ำ
75 ใช่ถูกต้อง
นั่นหมายความว่าในช่วงรัชกาลที่6มาจนถึงจอมพลปเนี่ย
ราชการที่ครับ
เราเรียกว่าธงไตรรงค์ ธงประเทศสยาม
ถูกต้องครับเราเรียกธงไตรรงค์ธงชาติสยาม
อืม ธงชาติสยามอืม
พอหลังจาก 2402เราจึงเรียกธงไตรรงค์ธงชาติไทย
อืม อืมแต่ลักษณะเหมือนเดิม
เนี่ย ลักษณะเหมือนเดิม
อืมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ใช่คือสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เพราะเราต้องการที่จะบอกว่า
อืมอืม อืม
ไอ้คำว่าสยามที่หัวธงเนี่ยนะมันมีที่มาว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกัน
อื
คราวนี้ทุกคนพอไปอยู่ที่พันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอ๋อสิ่งที่เราไม่รู้นี่อีกเยอะ
ม
รวมไปถึง
อืม
แบบช้างเผือกทำไมชูงวงไม่ชูงวง
เออ
นะก็เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยฝรั่งเนี่ยครับตอนที่พระองค์ท่านรัชกาลที่5เสด็จพระดำเนินเยือนยุโรป
อ่าฮะ
2400 ใด40 จึงต้องกับ2มีการออก50ปัญญาธง2ครั้งมีการระบุอยู่ในลำดับ13ว่าธงช้างเผือกหน้าตาเป็นแบบไหน
แสดงว่าของคุณพุทธิพลนี่มีหมดเลย
มีหมดเลย
โอ้ทุก
มีฉบับจริงหมดเลย
ตั้งแต่รัชกาลที่
รศ110หรือ 2434
โอ้โห
คือจริงๆเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินเยือนยุโรปเนี่ย2440 2434นี่มีพรบแล้วแต่พิมพ์แค่1,000
อืม อืม
เล่มครับ
อื
ไม่พอเพียง
ม
ฝรั่งก็ยังคงไม่รู้เรื่องอีกเหมือนเดิม
อืมอืม
ก็ยังคงวาดช้างหน้าตาแปลกๆอีกเหมือนเดิมื
อ มซึ่งเราไปดูได้ในพิพิธภัณฑ์ได้เห็น
มีหมดเลยและรูปช้างหน้าตาแปลกๆที่อยู่บนชาร์ตธงฉบับจริงนะครับก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ด้วย
โอ้
เพื่อจะได้บ่งบอกว่าช้างหน้าตาแปลกๆอย่างนี้แหละครับคือทำให้พระองค์ทรงกริ้วและ พยายามที่ออกมาเป็นพรบถัดมาเรื่อย
โอ้คือหวังดีแต่ว่าไม่รู้คล้ายๆกับว่า
ๆใช่
สมัยก่อนเขามองเราเป็นพวก บ้านป่าเมืองเถื่อน
ใช่ก็วาดช้างตามที่จินตนาการกันไปเพราะว่า
ใช่ไหมฮะ อืม แล้วช้างงวงลงกับงวงขึ้น
อันนี้เป็นจินตนาการของฝรั่งที่คาดว่าจะเป็นยังไงคือเขาไม่เข้าใจว่าช้างจะกินใช้งวงเนี่ยกินยังไงจับอาหารยังไงเขาก็นึกว่า
อืม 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 อ
จับเงยขึ้นื เป็นลักษณะนั้น
ม ในพิพิธภัณฑ์มีอะไรที่น่าสนใจนอกจาก
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกมากมายอย่างเช่นว่าความภูมิใจของประเทศไทย
อืม
ที่มีธงชาติไปโคจรรอบดวงจันทร์
อืม
เป็นหนึ่งในประเทศที่ สหรัฐนำธงชาติเนี่ยไปโคจรรอบดวงจันทร์กับยานอพอลโล ในฐานะที่เป็นมิตรประเทศ นะและก็ช่วยในการที่จะพัฒนาด้านองค์ความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ เหล่านี้นะรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่มากกว่านี้อย่างเช่น
เดี๋ยวนะขออนุญาตเลย
ครับ
แล้ว ธงชาติไทยไป
ไปโคจรอยู่ในเขาเรียกว่า
อ พอลโลเท่าไหร่อะ
อพอลโล15นะเราเรียก
เดี๋ยวเราเหยียบดวงจันทร์11
ใช่แต่ว่าอพอลโล15เนี่ยเราเรียกว่า command module เรามันจะไม่ใช่ตัว
อืม
lunar module ตัว lunar module เนี่ย
อืม มันลง
ลงแต่ธงที่ลงไปคือธงอเมริกัน
อืม อ๋อ
ที่ไปปัก แต่จะมียานอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกว่า
ที่บินรอ
command module เหมือนกับรถโดยสาร
อืมอืม
รอให้เจ้าลูน่าเนี่ยดีดกลับมาแล้วก็ถ่ายคน
อืมอืมอืม
ในนั้นจะมีธงชาติไทยอยู่และผืนดังกล่าวก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย
อืม อยู่ที่บ้านเราอยู่ในเมืองไทย
อยู่ที่บ้านเรา ครับ
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทย
ใช่
ถ้าไปชมได้
เจอเลยเห็นเลย
พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหนเนี่ย
ลาดพร้าว43ครับ
ลาดพร้าว43นะคุณผู้ชมครับ
ครับ
search ในเว็บไซต์ก็ได้น่าจะได้นะครับใน www.thaifex.org กี่ประเทศที่มีโอกาสได้ไป
ครับ ก็เป็นเพื่อนหรือเป็นพันธมิตรของอเมริกันใช่แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำไมผมถึงทุ่มเทและก็จะทำให้มันธงชาติไทย
ของอเมริกา อืม
นะครับ
บ้าเปล่า
ใช่มีหลายคนบอกว่าผมเป็นหนึ่งในพวกบ้า500 นะฮะแต่ผมก็ต้องพูดตามตรงเลยว่า
อืม
ธงชาติเนี่ยแหละคือสัญลักษณ์สูงสุดของชาติเป็นสิ่งที่ประกาศเอกราชของไทยแต่ในเมื่อคนไทยเรารู้น้อยเนี่ย ผมจึงรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดมาอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะบรรยายแล้วก็นำเสนอ ผมใช้เงินส่วนตัวนะครับในการจัดตั้งกู้แบงก์มานะครับในการสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์
นี่ถ้าไม่บ้าแล้วไม่ก็เรียก วิญญาณมันเป็นอย่างนี้คง
ใช่
ไม่ทำไม่ได้
ครับแล้วก็เว็บไซต์ค่า host ปีละ10,000 กว่าผมออกเองหมดทุกปีเพื่อที่จะทำเว็บไซต์ให้คนได้เข้าถึงพูดง่ายๆว่า เด็กชาวดอยนะครับครูบาอาจารย์ที่อยู่ต่างจังหวัด
อันนี้เป็นงานเลยหรือเปล่า
ไม่
ตั้งใจผู้สาไปเรียนเมืองนอกเมืองนามา
จริงๆเป็นงานไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่เก็บเงิน
อืม อืม
นะครับพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยไม่เคยเก็บเงินค่าเข้าชม
อืม
ผมประกาศไว้ตรงนี้เลย
อืมชมฟรี
นะครับเพราะชมฟรีเพราะธงชาติไทยเป็นของคนไทย
อืม
ผมมิบังอาจเก็บเงินคนไทยเพื่อมาชมประวัติธงชาติไทย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำหากินเล็กๆน้อยๆออมเงินเพื่อที่จะมาบำรุงรักษาแล้วก็มาทำหน้าที่ตรงนี้
อืม อืม
นะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไหมเนี่ยไปเรียนส่งไปเรียน
ตอนแรกท่านก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าเสียเงินเสียทองไปเยอะมาก
อืม อืมอืม
นะแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ต้องอธิบายจนเข้าใจก็คือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือการแทนคุณแผ่นดิน
อืม
นะครับเงินทองเนี่ย บางครั้งเนี่ยพอมันใช้ไปเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์กับแผ่นดิน
นั่นที่คุณพุทธพลบอกถึงชอบตรงนี้เกิดมาตอบต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
ถูกต้องครับ ใช่เพราะอะไรเพราะแผ่นดินเราทำให้มีพ่อแม่เรา
อ๋อ อ๋อ อืม
เพราะแผ่นดินผืนนี้ทำให้มีปู่ย่าตายายและเลี้ยงดูพ่อแม่เรา
อืม อืมอืม
เราเกิดมาเรือนในการที่รุ่นเหลนจะระบุ
อืม อืม
ใครทำถ้ายังอกตัญญูกับคุณไปบอกแผ่นดินในรัฐเนี่ย
อืม
แต่ประเทศนี้เป็นของคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำแต่การทำทุกคนนั้นมันจะไปคนละทิศคนละทางมันต้องหา leader
อืม
รวมกันก่อนครับ นะเป็นเครือข่ายภาคประชาชนในการที่จะสนับสนุนดูแลธงชาติไทยเนี่ยแล้วก็เอาตรงนี้แหละไปขอให้รัฐทำ
อืม นี่ก็เลย คือ จริงๆแล้วประเทศต้องการคนอย่างนี้ นะครับอันนี้ผมชมเลยนะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราโอ้เราจะปัญหาเราจะน้อยมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะที่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมฟังดูแล้วมัน ธงเนี่ยเฉพาะเรื่องธงชาติเนี่ย
ครับ
ถึงขั้นเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
แล้วเป้าหมายของคุณพุทธิพลต้องการให้เกิดศูนย์การเรียนรู้
ถูกต้อง
มันมีเรื่องราวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่าประเทศอื่นเนี่ย
อืม
เขานับถือและศรัทธาความเป็นธงชาติของตัวเองสูงมาก
อืม
ประเทศหนึ่งที่เราเห็นอยู่บ่อยๆในหนังภาพยนตร์นะครับ เราแทบจะไม่เคยเห็นธงชาติอเมริกันขาดเลย
อืม
ถ้าจะมีขาดจริงๆก็คือตอนรบกันแล้วเขาทำให้มันขาดเพื่อให้มันอยู่ในสภาวะแวดล้อมของการรบ นะแต่ถ้าเกิดในบรรยากาศฉากหนังทุกอย่างตามถนนหนทางเนี่ยธงชาติอเมริกันสีจะเป๊ะ
อืม
นะครับย้อนกลับมาดูประเทศไทย สีตรงกลางธงนะครับสีน้ำเงินเนี่ยมีทั้งน้ำเงินแก่น้ำเงินอ่อนน้ำเงินเข้ม
ใช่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 
น้ำเงินซีดฟ้าแก่ก็มี
ใช่ ใช่
นะถามว่า ธงชาติมีผืนเดียวในประเทศแบบเดียวในประเทศยังรักษาให้มันเหมือนกันไม่ได้เลย
อืมอืมอืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถูกไหมครับ
ถูกครับถูก
ในขณะที่เราก็บอกรักชาติรักชาติกันคน70ล้านคนบอกทุกคนรักชาติ
อืม อืม
แต่ธงชาติยังให้เป็นสีเดียวกันไม่ได้เลย
อืมเราไม่เป๊ะ
นี่แหละครับ
<laughs> ข้อแก้ตัวคือเราไม่เป๊ะเราหลากหลาย
เราไม่เป๊ะ ถูกต้องและเหตุนี้คือศูนย์เรียนรู้ธงชาติไทยเนี่ยจะสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้
อืม ความเป็นเอกภาพเราเลยไม่มี
ความเป็นเอกภาพเพราะว่าบ่งบอกเลยว่ารูปแบบที่ถูกต้องสีที่ถูกต้องเป็นแบบไหนอย่างไรและเราจะทำยังไงต่อไป
อืม อืม อืม
และลูกหลานเราจะไม่ผิดอีกต่อไป
อืม ทำมากี่ปีแล้ว
ตอนนี้จริงๆถ้าเต็มที่ก็7 ปีแล้วครับ7 ปีโดย
บนเส้นทางที่เดินที่จะไปบอกว่าธงชาติเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ได้เห็นอะไรบ้าง
ก็ 7ปีที่ผ่านมาเนี่ยสู้อย่างสุดความสามารถ นะฮะก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราขาดการสนับสนุนต้องเป็นส่วนใหญ่ขาดการสนับสนุนจากภาครัฐ คือเราได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ไปแล้ว นะ ส่วนใหญ่หลายๆรัฐบาลที่ผ่านมามักจะบอกว่าเพราะประชาชนไม่ให้ความร่วมมือ รัฐบาลจึงเดินหน้าต่อไปไม่ได้ แต่ผมบอกได้ว่าประชาชนทำเต็มที่แล้วแต่รัฐบาลไม่ให้การสนับสนุน
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหาก ผมว่าถ้ารัฐบาลให้การสนับสนุนปั๊บเนี่ยนะสิ่งที่ตามมาก็คือว่ายังไม่ต้องอะไรมากครับกระบอกเสียงของภาครัฐมีทั้งทีวีหลายช่องนะที่สามารถเอาเรื่องราวความเป็นมาของธงชาติเป็นสารคดีเป็นสิ่งต่างๆเนี่ยไปเผยแพร่ให้เด็กตามดอยตามชนบทได้ดู หรือจัดบรรยายทั่วประเทศ ผมยินดีไปบรรยายให้ นะฮะสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่จะนำความภาคภูมิใจให้กับคนรุ่นใหม่
ผมถามอย่างนี้แล้วกันเอารัฐก็ว่าไปผมถามแทนภาคเอกชน
ครับ
ถ้าภาคเอกชนเขาได้ชมรายการนี้ เขาจะเข้ามามีส่วนร่วมยังไงได้บ้าง
ผมบอกเลย
อืม
ธงชาติไม่ใช่ของผม เพราะฉะนั้นการที่คุณมามีส่วนร่วมเท่ากับคุณกำลังทำเพื่อชาติ
อืม
นะผมเปรียบเหมือนแค่คนคนหนึ่งที่เดินนำหน้าคุณไปเท่านั้น นะแต่การเดินนำหน้านั้นไม่ได้หมายความว่าผมเป็นเจ้าของธงชาติ
อืม
แต่ผมแค่ทำให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราต้องเดิน
อืม
เมื่อคุณเดินพร้อมกับผมคุณทำเลยครับเพราะธงชาติก็เป็นของคุณ
อืม อืม
ยินดี
ซึ่งที่คุณพุทธิพลบอกนะคุณผู้ชมอีก2ปีคือในปี 2560
2560
เราจะครบ100 ปี
ศตวรรษธงไตรรงค์
ของธงไตรรงค์นะครับธงไตรรงค์นะครับ
ครับ
แต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยเรามีธงชาติมาเนี่ย
235 ปีละ
ถือว่า เก่าแก่มากนะ
เราสามารถพูดได้ว่าเรามีธงชาติที่ดำรงความเป็นเอกราชมากกว่าหลายๆชาติในโลกนี้
โอ้โห
ครับ
มากกว่า ขนาดไหนได้ไหมมากกว่าอเมริกานะ
ผมว่าจริงๆแล้วพูดเลยนะว่าครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับธงชาติมักจะตรงหัวธงด้านบนเนี่ยก็จะมีก็จะเป็นประเทศแม่หรือประเทศผู้ล่าอาณานิคม
อ๋อได้ที่
นะครับจะสังเกต บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีแล้วก็ร้านนายอินนะครับแล้วก็ B2S แล้วก็แพทย์พิทยาหรือที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยครับ
ครับ อืม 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 อืม
ถ้าท่านพร้อมใจกันช่วยเหลือนะครับเพื่อจะร่วมสร้างศูนย์เรียนรู้เนี่ย รับไปจำหน่ายได้ครับ
อ๋อรับได้ด้วย
ครับเพราะเงินทุกบาทเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่จะสนับสนุนสร้างศูนย์เรียนรู้เนี่ยให้กับแผ่นดินเราแผ่นดินไทย
นั่นหมายความว่าบริษัทห้างร้านนะครับก็รับไปเลยนะครับคือ
ครับ อย่างเช่นจะซื้อไปแจกเป็นของขวัญปีใหม่นะครับหรือว่าเป็นของที่ระลึกยินดีครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับจะกลับมาสู่ลูกหลานเราในรูปของศูนย์เรียนรู้ธงชาติไทย
อืม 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 อืม
ครับ
อันนี้แหละครับถ้าเราใส่ก็หมายความว่าเราสนับสนุนศูนย์การเรียนรู้ให้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ แล้วก็แจ้งไว้นิดนึงนะครับรูปแบบเนี่ยนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีได้อนุญาตเรียบร้อยแล้วให้จัดทำแล้วนะครับ
ครับ อื
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีปัญหา
ถูกต้องทุกอย่าง
ถูกต้องทุกประการ
100 ปีธงไตรรงค์นะครับแล้วในข่าวเนี่ยมีอะไรอีกครับไอ้พวกนี้อะไรเนี่ย
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดนะครับในการที่จะร่วมกันรณรงค์สนับสนุนให้เกิดการฉลองขึ้นมานะครับผมต้องเรียนตามตรงนิดนึงว่า
อันนี้ อืมอืม ครับ
เราฉลองงาน100 ปีธงไตรรงค์ธงชาติไทยคราวนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นในอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ผมอยากเห็นความเป็นเอกภาพของคนในชาติ
อืม
ที่จะรวมใจและหลอมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ธงผืนนี้
อืมอืม
นะครับเราอาจจะทะเลาะกันทางด้านการเมืองนะเราอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันแต่อย่าลืมว่าเรากินข้าวทุกเม็ดบนการปลูกบนแผ่นดินนี้
อืม
ข้าวทุกเม็ดที่เรากินนั้นเจริญมาจากบนแผ่นดินนี้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะอกตัญญูกับแผ่นดินนี้ไม่ได้
อืม
ความเห็นต่างกันไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เราจะทำด้วยกันได้คือใต้ธงผืนเดียวกัน
คาดหวังอีก2 ปี100 ปี
ครับ
อยากให้มันมีการจัดงานจัดอะไรยังไงไหม
การประดับธงทุกบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าเราทำได้แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นคือการเรียนรู้ประวัติธงชาติไทยอย่างถูกต้อง การใช้อย่างถูกต้องรู้จักที่มาอย่างถูกต้องเพราะสิ่งเหล่านี้คือการที่จะนำความถูกต้องนั้นสู่ลูกหลานรุ่นถัดไป ถ้าเราฉลอง100 ปี นะครับในวันที่ 28 กันยายน 2560 แล้ววันที่ 29 กันยายน ขึ้นปีที่ 101 เนี่ยคนไทยยังไม่รู้เลยว่าใครออกแบบธงไตรรงค์ คนไทยยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องเป็น3สีนี้ไม่เป็นชมพูฟ้าเหลือง ยังไม่รู้เลยว่าวันเกิดธงไตรรงค์คือวันอะไรผมว่าเราล้มเหลวครับ
โอ้ สิ่งที่คุณพุทธิพลพูดมานะครับใช่เลยครับอย่าเอาแต่เปลือกนะครับไม่ได้ว่าใครนะครับไม่ใช่ว่า เราจัดนะอะไรก็จัดงานฉลองแต่เราไม่รู้แก่นเราไม่รู้ที่มาและนี่คือความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยคือธงของเรานะครับ
ครับ ถูกต้อง
สู้ประดับธงหน้าบ้านเข้าใจว่า คืออะไรจิตวิญญาณเราคืออะไรจิตวิญญาณบรรพบุรุษเราทำมาเพื่ออะไรนะครับตรงนั้นเราจะรักแผ่นดินนี้อย่างมากนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพุทธิพลมากนะครับ
ครับยินดีอย่างยิ่งเลยครับยินดีจริงๆครับครับ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับ3 สัปดาห์นะครับเราคุยกันมาอย่างน้อยผมก็กระจ่างชัดและเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรายการนี้ก็คงได้เปิด โลกทัศน์นะครับได้เห็นได้เรียนรู้เรื่องความภูมิใจซึ่งปู่ย่าตาทวดเรา นำมาให้เรานะครับถ่ายทอดมาให้เราทุกวันนี้เราต้องรักษาสิ่งนี้ไว้นะครับธงไตรรงค์ ธงชาติสยามและธงชาติไทยณปัจจุบันนี้นะครับวันนี้นะครับผมพร้อมทั้งคุณ พฤทธิพลประชุมผลผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ